สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ เช่นเดิมของงวดวันที่ 5 ตุลาคม 2563 นะคะ ชุดนี้เป็นชุด 4 ตัวตรงนะคะ แบบที่มีสถิติย้อนหลังให้ดูนะคะที่ 3 งวดนะคะ เราจะใช้การคำนวณตัวเลขจากสูตรเป็นหลักนะ สูตรที่ 1 ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นเลขสูตรสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูนะคะ ก็จะใช้เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 5 สูตรที่ 2 นะคะ จะเป็นหลักพันคูณด้วย 4 บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยบวกที่ 1 สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วย 1 สูตรที่ 4 นะคะ หลักพันคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วย 1 คงที่นะคะ ชุดนี้นะคะเราจับมาเพื่อเป็นแนวทางที่ใครที่ชอบตัวเลขชุดเดียวชุดเดียวนะคะ แต่ว่าได้ครบก็จะได้เป็นตัวเลขชุด 4 ตัวตรง 1 ชุดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวเลข 3 ตัวท้ายนะคะ 110 หน่วย 4 ชุดนะคะ แล้วก็จับเผื่อ 2 ตัวบนล่างไปกลับนะคะ อีก 6 ชุดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแนวทางนี้ชุดเดียวได้ครบหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเลขในงวดที่แล้วนะคะสำหรับชุดนี้ที่เราลงให้เมื่อวันที่ของงวดวันที่ 1 ตุลานะคะ ลงให้วันที่ 28 กันยายน ตัวเลขในงวดนี้นะคะที่เราลงให้มีตัวเลขที่เข้าไป 2 สูตรนะคะ ก็จะมีสูตรที่เป็นหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะได้ 9 แล้วก็สูตรที่ 2 ก็จะเป็นสูตรที่ 3 นะคะ เป็นหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลัก 10 คูณด้วย 3 นะคะได้ 4 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจับแยกนะคะ ถ้าใครตามชุดแบบนี้อยู่ก็จะได้เป็นตัวเลข 94 นะคะ ที่เป็นเลขจับ 2 ตัวให้ 9449 นะที่เราบอกบนล่างไปกลับ ส่วนตัวเลข 3 ตัวตอนนี้เนี่ยจะไม่ได้เข้าเพราะว่าจาก 4 ตัวจะมีเลขเข้าอยู่ที่ 2 ตัวนะคะ คือ 9 กับ 4 นะ ก็จะได้ที่ 2 ตัวพอดี ตรงนี้เพราะว่าผลรางวัลออกเป็น 8849 นะ 3 ตัวเราก็เลยไม่เข้าเพราะเราไม่ได้คำนวณ 8 ให้ ส่วนในรอบนี้นะคะ วันที่ 5 ตุลาคม สูตรที่นำมาให้ดูนะคะ เป็นสูตรใหม่ก็คำนวณออกมาอีก 1 ชุดนะคะ จากสูตรที่บอกไปเมื่อสักครู่จาก 4 สูตรด้านนี้นะคะ ก็เริ่มคำนวณกันเลยวันที่ 23 กันยายน เริ่มจากสูตรแรกเราจะใช้เป็นหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 3 6 คูณ 3 6 3 ได้เท่ากับ 18 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ เป็นเลข 3 หลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 8 8 คูณ 2 ได้เท่ากับ 16 บวกด้วย 5 คงที่นะคะ 8 บวก 3 ได้เท่ากับ 11 11 บวกกับ 6 ได้ 17 นะคะ 7 บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 12 สูตรที่ 2 เป็นหลักพันคูณด้วย 4 0 คูณ 4 ได้ 0 หลักร้อยเป็นเลข 1 หลักหน่วยเป็นเลข 8 นะคะ บวกด้วย 1 คงที่ 1บวก8เป็น 9 9บวกกับ1ได้เท่ากับ10นะคะใช้เลข0สูตรที่3นะคะเป็นหลักหมื่นคือ6หลักพันคือ0คูณ2ได้0หลักหน่วยคือ8นะคะบวกด้วย1คงที่6บวก8ได้เท่ากับ14นะคะ4บวก1ได้5สูตรที่4หลักพันนะคะคูณด้วย0หลักพันคูณด้วย3ได้ออกมาเป็นเลข0นะคะบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย2 1คูณ2ได้2บวกด้วยหลัก10เป็นเลข3บวกด้วย1คงที่นะคะ2บวก3ได้5 5บวก1ได้6ได้ชุดเป็น2056 24 กันยานะคะออกเป็น5062ตัวเลขที่จับมามีเลข5นะคะมีเลข0มีเลข6มีเลข2มาครบนะคะแต่ว่าตำแหน่งยังสลับกันก็มาดูวันที่24นะคะว่ามีตัวเลขอะไรที่คำนวณแล้วได้ตรงหรือเปล่าสูตรที่1นะคะใช้หลักหมื่นคูณด้วย3ได้0มาก่อนเลยหลัก10เป็นเลข6ค่ะหลักหน่วยนะคะคือ2 2คูณ2ได้4บวกด้วย5คงที่นะคะ6บวก4ได้10 10บวก5ได้15สูตรที่2ใช้หลักพันคือเลข5 5 4ได้20นะคะใช้0หลักร้อยเป็นเลข0หลักหน่วยเป็นเลข2นะคะบวกด้วย1ใช้ตัวเลข2บวก1ได้เลยนะคะได้เท่ากับ3สูตรที่3เริ่มที่หลักหมื่นหลักพันคูณด้วย2ได้10นะคะแล้วก็หลักหน่วยเป็นเลข2บวกด้วย1 2บวก1ได้3ตัวสุดท้ายใช้หลักพันคือ5 5คูณ3ได้15หลักร้อยคูณด้วย2 0คูณ2ได้0หลัก10นะคะบวกด้วย1 5บวก6ได้11บวก1ได้12 5 3 3 2ผลด้านล่าง3 2 5 2มีเลข3มีเลข2เลข5แล้วก็เลข3นะคะแต่ก็ยังไม่ตรงนะยังเป็นสลับตำแหน่งเนาะมี53มี32นะอันนี้บนล่างยังสลับกันงวดที่3นะคะใครบวกเลขไม่ทันกดหยุดดูสูตรก่อนได้เลยนะคะสำหรับใครที่ทันแล้วก็ไปกับเราได้ไปต่อนะคะหลักหมื่นคือเลข4คูณ3เป็น12หลัก10รอบนี้คือเลข5หลักหน่วยคือเลข3คูณ2ได้เท่ากับ6นะคะบวกด้วย5คงที่ 2บวก5ได้7 7บวก6ได้13นะคะ3บวกกับ5ได้เท่ากับ8ตัวต่อไปหลักพันคือ3คูณ4ได้12หลักร้อยคือเลข2หลักหน่วยนะคะคือเลข3บวกด้วย1 2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก1ได้8ตัวต่อไปหลักหมื่นของเราคือเลข4ค่ะ หลักพันเป็นเลข3 3คูณ2ได้6หลักหน่วยนะคะคือเลข3บวกด้วย1 4บวก6ได้10 10บวก3ได้13 3บวก1ได้เท่ากับ4สูตรสุดท้ายใช้หลักพันคือเลข3 3คูณ3ได้9หลักร้อยคือ2นะคะ2คูณ2ได้4หลัก10เป็น5บวกด้วย1 9บวก4ได้13 3บวก5ได้8 8บวก1ได้9ชุดนี้ที่คำนวณออกมานะคะ8849ผลวันที่1ตุลาคม8849มี8มีเลข8มีเลข4มีเลข9นะคะรอบนี้มาตรงนะแล้วก็มาครบเอาไว้เป็นแนวทางงวดต่อไป1ตุลาคมนะคะเริ่มที่สูตรแรกหลักหมื่นคูณด้วย3หลักหมื่นเป็น0คูณ3ได้0หลัก10เป็นเลข4หลักหน่วยเป็นเลข9 9คูณ2ได้เท่ากับ18นะคะบวกด้วย5 4บวก8ได้12นะคะ2บวก5ได้7สูตรที่2ใช้หลักพันคือเลข8 8คูณ4ได้32หลักร้อยก็เป็นเลข8หลักหน่วยเป็นเลข9บวกด้วย1 2บวก8ได้10 10บวก9ได้19 9บวก1ได้เท่ากับ10นะคะเอาเป็นเลข0ตัวที่3นะคะหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วย2บวกด้วยหลักหน่วยนะคะแล้วก็บวกด้วย1 6บวก9ได้15 5บวก1ได้เท่ากับ6ตัวสุดท้ายหลักพันคือเลข8 8 3ได้24หลักร้อยคือ8คูณ2ได้16หลัก10นะคะบวกด้วย1 4บวก6เป็น10 10บวก4ได้14 4บวก1ได้เท่ากับ5 ได้ชุดตัวเลขออกมาแล้วนะคะ 7065 เอามาจับชุดกันเลยนะคะ ชุดนี้ถ้าเกิดใครที่ตามอยู่นะ ก็จะได้ครบไปทั้ง 3 ตัว 2 ตัวเลยนะคะ ตัวตรงเลยก็จะเป็น 7065 จับแยก 2 ตัวบนล่างก่อนนะคะ ตัวตรงเนี่ยก็จะได้เป็น 70 76 75 นะคะ ยังไม่ได้ปักหลักนะ 70 เนี่ยคือตัวตรงก็คือตัวล่างนะคะ 0 6 0 5 6 5 ชุดนี้จะเป็น 2 ตัวล่างตรงนะคะ 65 จะเป็น 2 ตัวบนตรง ชุดอื่นอีก 4 ชุดนะคะ เป็นเลขตัวกันนะ แล้วก็ ไปกลับนะคะ 3 ตัวได้เป็น 4 ชุด 706 705 765 แล้วก็ตัวตรงคือ 065 นะคะ ชุดนี้อย่างน้อยๆไม่ได้ 3 ตัวได้ 2 ตัวก็ยังดีนะคะสำหรับใครที่ตามตัวเลขชุดเดี่ยวแล้วก็ได้ครบตั้งแต่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ก็สามารถติดตามชุดนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว สวัสดีค่ะ